Inzect Fighter ก็คือ Solo Board Game นะครับหรือบอร์ดเกมที่เน้นเล่นคนเดียว ส่วนเพิ่มเติมนะครับก็คือเจ้ากล่องสีชมพูนี่เองนะครับอุปกรณ์กล่องสีชมพูนะครับจะมีการ์ดบอสทั้งหมด หก ใบ การ์ด Insector ยานลำใหม่ๆ ห้า ใบ การ์ด Mission Area สาม ใบ การ์ด Site Power Token ยี่สิบหก ใบทำให้สามารถเล่นเกมได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ เพิ่มความสนุกสนานนะครับ และความแตกต่างให้สามารถเล่นได้ไปอีกหลาย ๆ รอบเลยนะครับ ใครที่ต้องการสินค้าตัวนี้นะครับบอร์ดเกม Inzect Fighter ตอนนี้ได้มีการปรับโฉมใหม่นะครับทำให้ไม่จำเป็นต้องซื้อ สอง กล่องอีกแล้วนะครับ รวมเป็นกล่องเดียวเลย ปรับขนาดใหญ่ขึ้น ปรับ ยู ไอ ทำให้สะดวกและก็น่าเล่นมากขึ้น รวมถึงมีโหมดใหม่ Campaign Mode หรือโหมดเนื้อเรื่องให้เล่นด้วยนะครับ ราคา หกร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ แต่ว่าถ้าซื้อในงาน ที ไอ บี เอ็ม จะเป็นราคาพิเศษนะครับ อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งในงาน ที ไอ บี เอ็ม สองพันยี่สิบห้า ตลาดนัดบอร์ดเกมอินดี้ได้มีการจัดในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ธันวาคม เวลา สิบโมงถึง สองทุ่มตามรายละเอียดนี้เลยนะครับ หรือใครอยากติดตามบอร์ดเกมเพิ่มเติมนะครับ ของทางนี้จริงๆ ไม่ได้มีแค่เกมนี้นะครับ ก็มีอีกหลายเกม เดี๋ยวแปะลิงก์ให้นะครับของเพจเจ้าของบอร์ดเกมนะกันนะครับ